แรดอะปัญญาอ่อน หน้าตาเป็นไรอะยิ้มได้ปลอมมากค่ะ อยากจะไปปรึกษาจิตแพทย์เลยนะ เฮ้ย หรือเราจะไม่ทำไม่ทำ YouTube ต่อแล้วดี
จะไม่ยูทูบต่อแล้วดี
สวัสดีค่ะ เมจินะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาทำคลิปอ่านคอมเมนต์ อี พี สาม นะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะก็เตรียมใจไว้แล้วว่าจะต้องมีคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยดีบ้างนะคะ จริงๆเมย์ก็ได้รับคอมเมนต์ประเภทนี้มาตลอดนะคะ ตั้งแต่ทำงานด้านนี้ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็จะมีกระแสดราม่านะคะทำให้เราได้รับคอมเมนต์ประเภทนี้เยอะขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram หรือว่า TikTok นะคะ ทั้งใน Inbox นะคะก็เยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมานั่งอ่านคอมเมนต์กันนะคะ ว่าเห็นมีน้องๆหลายคนคิดถึงคลิปการอ่านคอมเมนต์ของเมย์นะ ช่วงนั้นนะคะก็คือเมย์ค่อนข้างเครียดมากๆเลยนะ แบบกินข้าวไม่ลงแล้วก็นอนไม่หลับเลย จริงๆเมย์เป็นคนที่ enjoy eating มากๆอะน้ำหนักลงเลย แต่ก็ยังดีนะคะ ที่เพื่อนๆรอบตัวเข้าใจเรามากๆนะชวนเราออกไปเที่ยวทุกวันเลย ไม่มีเวลาให้มาแบบเครียดเลย เราก็เลยก้าวผ่านจุดนั้นมาได้นะคะ แต่จริงๆแล้วก็ขอบอกก่อนเลยนะว่าเมย์เองอะไม่เคยโกรธเลยนะสำหรับคนที่ไม่ชอบในตัวเมย์นะคะ ในสิ่งที่เมย์เป็นไม่ว่าจะเป็นหน้าตารูปร่าง หรือว่าการแสดงออกในคลิปของเมย์นะคะ เพราะว่าเราทุกคนก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่บางครั้งอะเวลาที่เราอ่านคอมเมนต์ด้านลบๆอะมันก็ค่อนข้างจะบั่นทอนจิตใจเรา แล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกหมดกำลังใจ หมด passion ในการทำงานด้านนี้เหมือนกันนะ จนเมย์ก็เคยมีแว็บหนึ่งนะที่เมย์คิดว่าเฮ้ยหรือเราจะไม่ทำทำ YouTube ต่อแล้วดี
จะไม่ยูทูบต่อแล้วดี
เมย์ก็ค่อนข้างจะงงกับคนบนโลกออนไลน์มากๆเลยนะช่วงนั้น คือสาเหตุจากการที่เกิดดราม่าครั้งนั้นนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเหมือนมีน้องคนนึงนะคะ เขามาอ้างตัวว่าเป็นเพื่อนของเมย์นะ แล้วก็ทำการโพสต์ข้อความที่เป็นเท็จนะคะ จนทำให้คนนะเข้าใจผิดแล้วก็เรื่องมันบานปลายนะทำให้คนคิดว่าเมย์แต่งเรื่องว่าเมย์เคยโดนแกล้งอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งน้องคนนั้นนะเขาก็มาขอโทษเมย์แล้ว อันนี้นะคะก็คือข้อความที่น้องเขาทักมาขอโทษเมย์นะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าของแอคนี้เองไม่อยากให้เมย์ดำเนินคดีกับน้องเขานะคะ ตอนแรกนะเมย์ก็เออเข้าใจนะคะว่าน้องเขายังเด็กก็อาจจะพิมพ์อะไรโดยไม่คิด เมย์ก็พร้อมที่จะให้อภัยนะ แต่หลังจากนั้นเมย์ก็เข้าไปอ่าน account ของน้องเขาที่น้องเขาส่งมานะคะ มันทำให้เมย์เสียใจมากๆเลยนะ แล้วเมย์ก็รู้สึกว่ามันทำให้คนเข้าใจเมย์ผิดเยอะมากๆเลย คือเมย์ไม่เคยโกรธเลยนะ ถ้าใครจะไม่ชอบเมย์ในสิ่งที่เมย์เป็นนะ แต่ว่าสิ่งที่น้องเขาออกมาโพสต์อะมันไม่มีอะไรที่เป็นความจริงเลยสักอย่าง แล้วมันก็เกินความจริงไปเยอะมากๆนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่น้องเขาบอกนะคะว่าอ่านกี่ทีก็ยังรู้สึกเจ็บนะคะ เขาก็บอกว่าประมาณว่าเหมือนสิ่งที่เมย์พูดทั้งหมดอะโกหกนะคะ โดยที่ใช้ข้อความค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะคะ ข้อความนี้นะคะก็มีคนแชร์ต่อกันไปเป็นหมื่นๆคนเลยนะ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เมย์โดนข้อความที่แบบด้านลบเยอะมากๆเลยนะ ก็อันนี้ก็คือตัวอย่างของข้อความที่น้องเขาโพสต์นะคะ มาขอหน่อยเธออัดอั้นมานานแล้ว ฉันอยู่ห้องเดียวกับนางเมย์นางไม่ค่อยมาโรงเรียนไม่มาจนเพื่อนคิดว่าไม่เรียนแล้ว ในคลิปมีจริงบ้างตอแหลบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะตอแหลค่ะ ใน YouTube ทำแต่คอทอบงบงอยู่โรงเรียนก็ยังทำตัวบง เรียนกี่คาบก็ส่องกระจกทุกคาบครูเตือนกี่รอบก็ไม่ฟัง เรื่องฟ้าไม่เคยเล่นโซเชียลที่พูดมาตอแหลค่ะ แกควรทักไปขอโทษเพื่อนๆนะ แล้วของอะตอนเรียนเนี่ยเคยสำนึกบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเมย์จะให้อภัยน้องเขาแล้ว แต่ว่าจนถึงทุกวันนี้น้องเขาก็ยังไม่ลบโพสต์นั้นเลยนะ เมย์ก็เลยรู้สึกว่าเมย์คงให้อภัยน้องคนนี้ไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆข้อความนะคะ ที่ส่งมาขอโทษเมย์นะนะตอนนั้น แต่ว่าคืออย่างบางอันนะคะ ที่เมย์เห็นว่ามันไม่ได้รุนแรงมาก แล้วเมย์ก็คิดว่ามันอาจจะเกิดจากตัวเมย์เองด้วยที่เมย์เงียบแล้วทำให้ทุกคนเข้าใจผิดนะว่าเรื่องที่คนอื่นออกมาโพสต์อะมันเป็นเรื่องจริง จะขอพิจารณาไปตามบุคคลละกันเนาะ เมย์ก็แบบเสียใจนะ เอาจริงที่ไม่คิดว่าคนที่ไม่รู้จักกันอะแบบไม่รู้จักกันจริงๆในชีวิตอะทำไมถึงต้องมาเกลียดชังเราอะไรขนาดนั้นอะทั้งนั้นที่เราไม่เคยไปทำอะไรให้เขาเลยอะเมย์ก็ต้องขอบคุณหลายๆข้อความที่ inbox direct มาหาเมย์มากๆเลยนะคะมันทำให้เมย์คิดได้เลยว่าที่เมย์ทำ YouTube ทุกวันเนี้ยเพราะมันคือความสุขของเมย์แล้วเมย์ก็อยากทำให้คนที่ดูคลิปเราแล้วก็ติดตามเรามีความสุขเหมือนกันนะคะโอเคดราม่าเยอะแล้วเราจะเข้าสู่การอ่านคอมเมนต์เลยละกันลองปรับความเร็ว หนึ่งจุดห้าเอ็กซ์ ดูสนุกมากไหนลองปรับสิ หนึ่งจุดห้า
นั่นเองซึ่งสีที่เราจะมากินในวันนี้นะคะให้ทายให้ดูจากชุดเมย์ก่อนนี่สีเสื้อเมย์ในวันนี้นะคะสีนี้กางเกงก็สีคล้ายๆกันสีเดียวกันเลยนี่
เมย์พูดไวมากอย่างกับแรปเปอร์เลย พี่เมจิคะผักชนิดไหนสามารถบสดได้มั่งคะ อยากรู้ค่ะ เดี๋ยวหนูไม่รู้และโดนบาดก็ผักที่โดนบาดได้ เดี๋ยวเมย์ search Google ให้นะแรดอะปัญญาอ่อน หน้าตาเป็นไรอะยิ้มได้ปลอมมากค่ะ เสียใจ น่ารักเกินถ้าได้เป็นแฟนคงมีความสุขไปตลอดชีวิต แค่น่ารักอะนะ จริงดิ ก็แล้วแต่ความชอบครับ แค่เมจิหาตังเป็น ไม่ได้น้ำลายแซะเขา แต่เงินเดือนแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกระเป๋าฮะเออเมงเมงไม่ค่อยเข้าใจนิดหน่อยนี่ จะพยายามทำไมมีดราม่าก็ออกมาเคลียร์สิ ทำไมทำเงียบนิ่งเฉยคงไม่มีใครมองพี่มิจิ น่ารักเหมือนเดิมหนอกคะห้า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 ปลอมมาก คนอย่างนี้มีใครรักเนาะถามหน่อยเลิกปลอมเถอะค่ะ โอ้โห แรงมากอะ่ะ ก็สาเหตุที่เมย์ไม่ได้ออกมาเคลียร์ไม่ได้ออกมาพูดนะคะ ก็อย่างที่เมย์เคยบอกไปนะว่าเมย์จะใช้กระบวนการทางกฎหมายมาช่วยนะคะ เรื่องนี้เพราะว่ามันค่อนข้างรุนแรงแล้วก็กระทบต่อจิตใจเมย์มากๆนะ เมย์ก็เลยค่อนข้างจะต้องใช้เวลานะคะแล้วเอาจริงๆคือเมย์ต้องรออายุ ยี่สิบ ก่อนนะคะ เมย์ถึงจะสามารถดำเนินคดีได้แล้วก็แบบเหมือนมีประโยชน์ต่อเรามากกว่านะคะ มันก็เลยอาจจะใช้เวลานิดนึง เมย์ก็เลยยังไม่อยากออกมาพูดอะไรเยอะนะคะ อีเมดูบ้านอะปัญญาอ่อนวะ ทำไมรู้สึกว่าปัญญาอ่อนอะเกลียดมากอะแอปมากน่าเกลียดคิดว่าไร้สาระมากค่ะสมเพชโห เจ็บนะเนี่ยทำไมวันนี้เรามีแต่คอมเมนต์แบบน่ากลัวน่ากลัวเนาะ บางคนอยากแต่งตัวเซ็กซี่ออกจากบ้านโดนรปภวินมอไซค์มองก็รีบปิดทันที แถมไปว่าเขาโรคจิตอีก แล้วจะแต่งทำไม ไม่แต่งให้มิดชิด แฮชแท็กสาวๆหลายคนก็เป็นกาลาแลนแบบไม่รู้ตัว จากคุณประหยัดจันโอเลี้ยง อันนี้เมย์เมย์เห็นต่างนะ เมย์คิดว่าการแต่งตัวมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลอะไม่ว่าเราจะแต่งตัวอะไรอะเราก็มีสิทธิ์ที่จะแต่งในร่างกายของเรานะคะ งงกับเขาอะทำไมการแต่งตัวไม่มิดชิดถึงกลายเป็นกาลาแลน ถ้าใครเห็นเม้นเราอย่าว่าเราเลยนะแต่พี่เมจิเขาได้ลบเมนปะครับ ถ้าลบเราจะเห็นไหมเนี่ย พี่บอกว่าไม่ชอบใส่เสื้อโป๊โป๊กระโปรงกางเกงโป๊โป๊แต่เสื้อผ้ามีแต่เอวลอยกระโปรงกางเกงสั้นตอแหลมากอีสัตว์แอปแบลทำเป็นล่ารัก อ๋อยอ่านไม่ออก คือบางทีเราก็อาจจะใส่อยู่บ้านไงทุกคน ทำไมเราใส่เอวลอยอยู่บ้านไม่ได้หรอ เราใส่กางเกงขาสั้นอยู่บ้านไม่ได้หรอมันผิดอะไรอะเวลาอยู่บ้านนะเมย์ก็ชอบแต่งตัวสบายๆนะ ก็ใส่กางเกงขาสั้นอะไรเงี้ย บางทีก็คือใส่ชุดนอนทั้งวัน ไม่ได้อะไรนะ แต่แบบแกกินได้ตอแหลมากไม่อึดอัดหรอคะถามจริง แล้วก็ติ่งพี่มิจิคนไหนมาด่ากู มึงมาเลย กูจะฟาดหน้าให้ แรงมากอะเอาจริงป่ะคือเวลาอ่านข้อความแบบนี้ถึงแม้เราจะพยายามไม่สนใจเพราะว่าเขาไม่ได้รู้จักเราแล้วอะแต่มันก็รู้สึกแย่ข้างในอะเราไม่คิดว่าคนคนหนึ่งอะจะมีความคิดที่แคบขนาดนี้ในการคอมเมนต์ว่าคนอื่นอะโอ้คนนี้มาเป็นชุดเลยอีดอกทองอีชะนีอีล้านอีดอกอีสันดานหมาอีแรดอีตอแหบเฮ้ยน่ารักครับถ้าไม่ตอจุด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 กดใจให้ผมจะน่ารักมากปลอคำว่าตอมันไม่เกี่ยวกันครับอะไรกันครับเนี่ยตอนแรกๆไม่ค่อยชอบพี่หรอกค่ะดูเป็นเด็กไปหน่อยแต่พอนานๆเข้าก็น่ารักดีนะคะเป็นตัวของตัวเองดีค่ะขอให้สิบล้านซับไวๆนะคะขอบคุณค่ะเย่เจอคอมเมนต์หนึ่งอันแล้วที่น่ารักกับเราเราว่าพี่เมจิก็ทำตัวแบลมานานแล้วนะ <laughs> ก่อนจะมีดราม่าอีกไม่เห็นมีคนด่าเลยเป็นแบบนี้น่ารักออกคนอื่นไม่ชอบพี่เขายังไงเราก็ชอบแบบนี้นะอุ้ยขอบคุณค่ะอีอ้วนกินไปก็อ้วนขึ้นเฮ้ย อันนี้เมย์ไม่ยอมนะแล้วทำไมอ้วนแล้วมันทำไมอ้วนแล้วมันหนักหัวใครอะบูลลี่คนอ้วนอะใส่ไม่ดีคนล้มอย่าข้ามนะทุกคนคำพูดของทุกคนอาจจะไปทำให้คนคนหนึ่งคิดสั้นได้เลยนะอันนี้เมย์เห็นด้วยนะคือแค่คำพูดที่เราไม่ได้ไต่ตองไม่ได้คิดให้ดีก่อนที่จะพิมพ์อะมันอาจจะไปทำให้คนคนหนึ่งคิดมากมากๆได้เลยนะคะถ้าเป็นคนอื่นที่โดนแบบนี้เขาอาจจะฆ่าตัวตายไปแล้วก็ได้อะเลิกแอปเธอค่ะมันน่ารำคาญมองบนด้วยเดี๋ยวเราไปอ่านใน TikTok บ้างดีกว่าวันนี้ก็ใน TikTok นะคะก็คอมเมนต์ก็คือเยอะมากๆเลยนะคะนี่คลิปนี้เมเต้นเดี๋ยวให้ดู ซ้อมประมาณสามวันอะถึงได้คลิปสิบวินาทีนะเนี่ยเต้นเก่งมากครับหมายถึงคนหลังจริงเพื่อนเมย์เต้นเก่งทำไมเพื่อนเมย์เต้นเก่งทุกคนเลยแต่ว่าเมย์อะนับจังหวะยังไม่ตรงเลยอะนี่ขนาดเพื่อนสอนแล้วนะดูน้องมาตั้งแต่เปิดช่อง YouTube ใหม่ๆอะน้องก็น่ารักมาตลอดนะขอบคุณค่ะสวยดีนะคะเนี่ยก็หมายถึงเราเองค่ะสวยจังเขินเลยเออมุกนี้ได้นะเดี๋ยวไปใช้บ้างผักกาดบาดมือคือคลิปไหนครับหาไม่เจอทุกคนคือเมย์รู้แล้วจริงๆเมย์ไม่ได้โดนผักกาดบาดมือแต่ว่าตอนนั้นเมย์จับผักกาดอยู่ไงเมย์ก็คิดว่าผักกาดบาดมือเมย์แต่จริงๆมันคือฝาโยเกิร์ตอันนี้โง่จริงนะไม่เถียงตอนนี้งงครับสรุปเขาชื่อเมจิหรือมิจิเรียกได้หมดนะเอาจริงๆเมย์เมย์ไม่ได้โกรธนะที่จะมาเรียกเมย์ชื่ออื่นนะเมย์ก็รู้สึกว่ามันก็มอมาจอจานเหมือนกันนะสวยแบบนะคะสวยแบบนะคะนี่คือแปลว่าอะไรสวยแบบผิดๆหรอนะคะมันสะกดผิดใช่ปะแสดงว่าแปลว่าสวยแบบผิดๆหรอใครรู้บอกเมทีนะเมย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันยิ่งเรียนรู้ความผิดพลาดยิ่งโตเป็นผู้ใหญ่จากที่ทำคลิปแรกแรกเยอะเลยสู้ๆนะ อันนี้เรื่องจริงนะ ถ้าไปดูคลิปแรกของเมย์นะ เมย์แบบพูดจายังไม่รู้เรื่องเลยอะถ้าเมย์แบบผิดอะไรอะก็อยากจะให้เตือนดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่ามาใช้คำพูดที่รุนแรงเนาะ เพราะเมย์ก็ไม่ได้เป็นคนที่ perfect แล้วก็เก่งทุกอย่างนะคะ เมย์เองก็มีสิ่งที่เมย์แบบผิดพลาดบ้างในชีวิตนะคะ แล้วเมย์ก็มีสิ่งที่เมย์ไม่รู้เหมือนกันในชีวิตด้วย ใครรู้สึกเสียดายอาหารบ้าง คือเห็นแล้วอยากไปกินต่อให้แทนอะอันนี้จากคลิปที่กินทุกอย่างแค่หนึ่งคำในหนึ่งวันนะ เอาจริงๆ คือมีทีมงานหลังกล้องอะช่วยกันกินอาหารให้นะ ก็คือกินหมดเกลี้ยงทุกอย่างไม่เหลือเลย แล้วก็ขอสั่งเพิ่มอีกด้วย อืมไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องอาหารเนี่ยมีคนคอยกินให้อยู่แล้ว ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือแค่เป็นส่วนหนึ่งนะของข้อความที่เมย์โดนมาบ่อยๆนะ อี พี นี้ก็เป็นเหมือน อี พี อ่านแต่คอมเมนต์ part ที่แบบค่อนข้างจะกระทบต่อจิตใจนิดนึงนะ แต่ว่าแบบพอเมย์มาทำงานจุดนี้ใช่ปะมันทำให้เมย์รู้สึกว่าเมย์โตขึ้นจริงๆนะ แล้วเมย์ก็ได้เจอคนหลากหลายมากๆเลยนะคะ ในการอ่านคอมเมนต์น่ะ เมย์ก็พยายามจะทำความเข้าใจนะว่าทำไมเขาเจออะไรมาหรือว่าเขาเป็นอะไรทำไมเขาถึงมีความคิดแบบนี้นะ แต่อย่างบางคนน่ะเราไม่เข้าใจเขาจริง ๆ ว่าทำไมเขาถึงมีจิตใจที่แบบความคิดเขาคับแคบขนาดเนี้ยทั้งๆที่เราไม่ได้รู้จักกันในชีวิตจริงด้วยซ้ำและสิ่งที่เขาเห็นเราอ่ะก็เป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของตัวเราเอง เขาตัดสินเราว่าเราเป็นคนไม่ดีจากวิดีโอสั้นๆแค่สิบนาทีบน YouTube อันเนี้ยก็เป็นแค่บางส่วนนะคะ ที่เมย์เจอมาตลอดนะคะ ซึ่งเมย์เจอแบบเนี้ยทุกวันจริงๆนะจนเมย์แบบมีความคิดที่แบบอยากจะไปปรึกษาจิตแพทย์เลยนะเมย์เครียดมากๆเลยนะช่วงนึงแต่ว่าก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะรอบตัวที่เขาเข้าใจเราอะแล้วก็ชวนเราออกไปข้างนอกไปหากิจกรรมไปเที่ยวตลอดเลยนะคะ ในช่วงนั้นพอเราโดนอะไรแบบเนี้ยจากในโซเชียลใช่ปะมันทำให้เรารู้ว่าคนข้างๆเราอะสำคัญกับเรามากขนาดไหนอะทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้อง ทั้งคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเรานะคะ ไม่มีใครรักเราเท่าครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างเราแล้วจริงๆอะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แบบเดียวดายนะคะคืออย่างเมย์นะคะ แบบเมย์ก็ทำ YouTube อะเมย์ก็ทำคนเดียวมาตลอดนะคะเมย์ทำทุกอย่างเองหมดเลยทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้แบบเมย์รู้สึกแย่มากๆเลยนะช่วงนั้นทำอะไรก็กลัวไปหมดเลยนะ จะโพสต์อันนี้ดีไหมจะลง story อันนี้ดีไหมจะเขียนแบบนี้ดีไหมแล้วเราก็แบบพยายามคิดในด้านลบไว้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเราอะลงอันนี้ไปแล้วอะจะมีคนที่ไม่ชอบเราอะมาคิดแบบในเคสที่แย่ที่สุดอะเขาจะมาคอมเมนต์แบบไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เมย์ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ กลับมาทำคลิปปกติแล้วนะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย